สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้สืบเนื่องมาจาก คดี อีสานบ่อย่านเด้อนะครับที่ จัดกิจกรรม ชุมนุมนะครับตั้งแต่ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของชั้นศาล แล้วนะครับที่จะต้องอ่า ผู้ต้องหา เป็นจำเป็นจำเลยแล้วนะครับอัยการได้สั่งฟ้องมา สี่ท่านนะครับก็คือหนึ่งเลยครับคุณ อ๋อห้าท่านนะครับห้าท่านนะครับห้าท่านนะครับมีคุณไผ่จตุพัฒน์นะครับมีเพนกวินพลิตนะครับ มีเซฟขอนแก่นงอนทีครับมีอาร์ตธนพลนะครับแล้วก็มี หมอลำแบงค์นะครับ มีห้าท่านนะครับที่ถูกฟ้องในคดีอีสานบอย่านเด้อนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับ ก็อยู่ในขั้นตอนนะฮะชั้นศาลนะครับขณะนี้นะครับสิ่งที่ เรากำลังทำกันอยู่นะครับก็คือ มีการ เดินขบวน นะครับตั้งแต่อับดุลบุ๊กนะครับในมอนะฮะ เดินทางมายังศาลแขวงขอนแก่นนะครับ ก็ตอนนี้ถึงโค้งสุดท้ายนะครับ ถึงโค้งสุดท้ายแล้ว ก่อนที่ ก็เดินทางตั้งแต่นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้ก็ เกือบจะหนึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะเดินทางถึง นะครับ ก็ สามารถติดตามไลฟ์ อีกช่องทางนึงก็ผ่านเพจทะลุฟ้านะครับ ก็เป็น ในระหว่างที่มีการเดินขบวนนะครับก็จะมีการ พูดนะครับปราศัยไปในตัว ก็พูดถึงปัญหาบ้านเมืองพูดถึง ระบอบประยุทธ์นะครับออกไป นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ ถนนศูนย์หลังราชการนะครับเรากำลังเลี้ยว เลี้ยวไป ก็วันนี้ก็จะมีการ ขั้นตอนในศาลครับจะเริ่มตอน บ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกานะครับตอนนี้เราก็ มาตามศาลนัดนะฮะ เดินทางมาล่วงหน้านะครับเดินเท้านะครับ นะครับ นะครับ กิจกรรม เดินทะลุฟ้านะฮะ เดินขบวนจากอับดุลบุ๊กมายังศาลแขวง ก็อีกครั้งนะครับอันนี้เป็น สืบเนื่องมาจากนะคดีอีสานว่าย่านเด้อนะครับที่จัดที่สวนรัชดานุสรณ์นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับก็มี คนให้กำลังใจครับจากสองข้างทางนะฮะ ชูสามนิ้ว ปาก ตะโกนระบอบประยุทธ์ออกไปนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับผู้ติดตามที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ อืม นะครับข้างนอกเขาก็ปราศัยในประเด็น การบริหารนะครับ วัคซีนในสถานการณ์โควิดนะครับที่ ก็เห็นกันได้ตามข่าวครับว่าไม่มีประสิทธิภาพนะฮะ จัดวัคซีนได้ไม่เพียงพอ เอ่อต่อความต้องการหรือว่าต่อ เป้าหมายที่เคยได้พูดไว้ผ่านสื่อนะครับ ว่า ภูมิภาคเท่านี้โดสกรุงเทพเท่านี้โดสนะครับก็จัดมาก็ปรากฏว่า โรงพยาบาลในส่วนภูมิภาคก็ได้รับวัคซีน ไม่ครบนะฮะทำให้ต้องเลื่อนวัคซีนออกไปนี่ก็เป็น หนึ่งในประเด็นที่ที่ถูกพูดถึงในวันนี้นะครับ อ่า อาจารย์ออฟนะครับ ก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้ว ขอบคุณในกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ พยายามอย่าไปในพื้นที่ ที่มันแพร่ระบาดนะครับจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ก็เรื่องโควิดนั้นก็ ยังถือว่า ยัง ไว้ใจไม่ได้นะครับมีเชื้อสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับตามที่เพจ ขอนแก่นลิงก์ได้ประกาศนะครับ ครับ ผ่านมาครึ่งปีแล้วครับเดือนนี้มิถุนายน เดือนยุทธศาสตร์แห่งการ ขับไล่ประยุทธ์นะฮะกำลังจะกลับมาอีกครั้งก็ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะฮะ เรากำลังเดินทางไปที่ ศาลแขวงขอนแก่นนะครับ ถ้าท่านใดอยากมามาให้กำลังใจสามารถมาได้เลยนะครับเราจะมี บ่ายโมงนะครับศาล นัดศาลนัดตอนบ่ายโมงนะครับ นัดจำเลย ครับยอด นอกจากเรื่องโควิดนะครับก็ ยังมีเรื่องของ งบประมาณปีหกห้าใช่ไหมครับแล้วก็มีพรก เรื่องกู้เงิน นะฮะ ที่เอามาพูดถึง นะครับขอนแก่นที่ผ่านมาก็ฝนตกครับมีวันนี้แดดออกกำลังดีนะครับ นะครับ ครับ ก็ต้อง บอกกันว่านะครับการ เดินขบวนในครั้งนี้นะครับเป็น มีจุดประสงค์นะครับก็เพื่อไปตามศาลนัดนะครับแล้วก็เป็นการรณรงค์ไปในตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับที่ เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ทำขัดกับประกาศจังหวัดขอนแก่นที่ในส่วนของการรวมตัว ด้วยนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็ได้มา อำนวยความสะดวกในส่วนของการจราจร นะครับ ก็ ก็เหลือเลี้ยวเข้าประตูเท่านั้นครับก็จะถึง ศาลแขวงแล้วนะครับ ก็เดินทางจากอับดุลดุก อับดุลบุ๊กนะครับมาศาลแขวงระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงพอดี นะครับหนึ่งชั่วโมงพอดีกับระยะทางประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร นะครับ ก็ ครับ ต้องบอกว่า บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้กำลัง กลับคืนสู่สภาพเดิมนะฮะขอนแก่น ที่ ถูกตราหน้านะครับถูกตีตาว่าเป็นจังหวัดภูมิภาคที่คึกคักที่สุดนะฮะ โดย การ
ใช้คำ
โดยการ บอกเล่าบอกกล่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับ ในเมื่อรัฐบาลไม่รับฟังนะครับ เราก็ต้องออกมา ส่งเสียงนะครับให้รัฐบาลรับฟังว่ามันมีปัญหาอะไรมันมีสิ่งอะไรที่ประชาชนอย่างเราต้องการนะครับถ้ารัฐบาลเห็นเรานะครับเป็นคนในรัฐเป็นคนที่ต้องพึ่งพารัฐนะครับรัฐบาล พึงจะต้องรับฟังนะครับ ไม่ใช่ใช้ข้อกฎหมายอะไรมาเป็นเครื่องมือในการจัดการคนเห็นต่างทางการเมือง
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ สามารถติดตามชมไลฟ์ต่อนะครับ ได้ที่เพจทะลุฟ้านะครับ สามารถพิมพ์ search เข้าไปได้ในในค้นหาของ Facebook นะครับ เพจทะลุฟ้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ศาลจังหวัดเออศาลแขวง และก็ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ รอเวลานะครับในการเข้าไปตามนัดของศาลคือเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ตอนนี้สิบอ่าตอนนี้ สิบสองนาฬิกานะครับ ยังไม่ครบกำหนดก็ อีก สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้าไป เดี๋ยวตอนนี้ก็ ถึงแล้วฮะ ก็คงจะทำกิจกรรมกันอยู่ ด้านหน้า แล้วก็ระหว่างรอพักผ่อนนะฮะ ตามรอตามนัดศาลนะครับ จริงๆวันนี้ก็มี เพนกวินมาด้วยนะครับปริจิวรักษ์นะฮะ มี พี่ไผ่นะฮะ ทะลุฟ้านะครับ ก็ ตอนนี้ทะลุฟ้ามีเพจใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ
เสร็จสิ้นเลยนะ นะครับ เอาละฮะ เหลือเลี้ยวเข้าประตูเท่านั้นก็ จะถึงเป้าหมาย
ไม่ได้เข้าไป
นะครับ
อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมข้างหน้ากันนะครับแต่ว่า หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ ติดตามได้นะครับผ่านทางเพจทะลุฟ้านะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว เพจขอนแก่นพรทีจะขออนุญาตนะครับ สิ้นสุดการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เชื่อนะครับผู้ที่เชื่อเหมือนกันกับพวกเราผู้ที่รักในความเป็นประชาธิปไตยทุกท่านนะครับที่ยังต่อสู้กันอยู่ถึงทุกวันนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ